สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ สิ้นปีแล้วเนาะกำลังจะย่างเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า หรือพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ เราก็จะมา นึกถึง นะ ผมเป็นครูสอนหนังสือนะครับ ก็ จะมีปัญหาบ้างนะ เด็กสมัยนี้ คนที่สนใจเรียนก็เรียนจริงๆ คนที่ไม่สนใจเรียนก็ไม่สนใจจริงๆนะ เล่นเกมบ้าง นะ ขาดเรียนบ้างมาสายบ้างเนี่ย ตอนนี้เราก็เลยจะมาคิด หาวิธีสร้างแรงบันดาลใจให้กับ นักเรียน นะว่าเริ่มปีใหม่แล้วก็ควรที่จะตั้งใจเรียน เรามาดูนะครับ แต่ต้องใช้ เอ ไอ ช่วย คิดให้นะครับ ก่อนอื่นเราเข้า Google เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็คลิกที่ Chat search หาคำว่า ChatGPT กด Enter แล้วก็คลิกที่ Introduce ChatGPT ตัวนี้เลย แล้วก็คลิกที่ Try ChatGPT เราก็ มาถึงตรงนี้เราก็คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็เลือกดำเนินการต่อด้วย Google เราก็เลือกนะครับ เลือก Gmail ของเราที่เราต้องการ แล้วก็กรอกรหัสผ่านไป แล้วคลิกถัดไป <coughs> พอเราเข้าสู่หน้าของ ChatGPT นะครับ เราก็ จะทักทายกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมทักทายก่อน ผมทักทายเขา เขารู้ว่าผมเป็นครูนะครับ มีอะไรช่วยไหมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไป ทำตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขยายให้ ครับ ผมเป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์เนาะ ในปีที่ผ่านมานักเรียนส่วนหนึ่งมักจะไม่ค่อยสนใจเรียนขาดเรียนบ้างมาสายบ้าง นะ นะครับ เราก็ไม่ค่อยสนใจ อ่า อันนี้ไม่เป็นไร <coughs> นะครับ เราบอกว่าสอนในปีที่ผ่านมานักเรียนส่วนหนึ่งมักจะไม่ค่อยสนใจเรียนขาดเรียนมามาสายบ้าง หรือ มาเรียน โอเค หรือมาเรียนก็ไม่ค่อยสนใจเรียนเนาะ นะครับ อยากให้ช่วยบอกแรงบันดาลใจที่ให้นักเรียนมีความพยายามตั้งใจเรียนมากขึ้น สักห้าหัวข้อนะครับ ในปีใหม่นี้อยากอยากอยากให้ช่วยบอกแรงบันดาลใจที่ให้นักเรียน ในปีใหม่ นี้โอเค <coughs> อยากช่วยสร้างแรงบันดาลใจสักห้าหัวข้อพร้อมทั้งช่วยเขียนพร้อมเพื่อนำไปสร้างภาพประกอบคำบรรยายด้วยโอเคผมก็ copy ตรงนี้ไป เราก็ไปวางไว้ในตรงนี้นะครับอ่า คือให้เขา <coughs> บอกนะครับบอกแรงบันดาลใจสักห้าหัวข้อพร้อมทั้งช่วยเขียนพร้อม ด้วยเพื่อเอาไปสร้างภาพประกอบคำบรรยาย แล้วก็โอเค อ่านี่คือห้าหัวข้อนะเรียนรู้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า เราก็มีพร้อมให้ มีคำบรรยายมีพร้อมเราบอกห้าหัวข้อใช่ไหมครับคำบรรยาย คำบรรยายมีพร้อมคำบรรยายโอเค เสร็จแล้วเราก็คลิกตัวนี้นะเพื่อคัดลอกนะครับ คัดลอกเพื่อเอาไปวางไว้ นะ นี่ผมก็วางปึ๊บอ่าเราก็จะได้ตัวนี้ละ เมื่อเราได้เสร็จนะครับเราก็ออกจากขอบคุณเขาสักหน่อยนะครับ ขอปีใหม่ <laughs> ขอปีใหม่นี้ขอเป็นปีที่นักเรียน หากต้องการโอเคนะครับแล้วก็ออกไปก่อนเนาะ เมื่อเราออกจาก Google เอ้ยออกจาก ChatGPT แล้วเดี๋ยวเราเข้า Google ดูนะครับ อ่าตรงนี้ยังค้างอยู่เนาะเราก็ออกไป ออกไปก่อนเนาะฝึกไว้นะครับ อ่า ต่อไปเราจะใช้ตัวนี้ในการสร้างภาพ ตัวใหม่สุดยอดมากเดี๋ยวสุดยอดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมไปเข้าตัว MetaAI อ่าแล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ MetaAI เขาให้คลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีให้ให้สองตัวเท่านั้นเนาะเข้าสู่ด้วยระบบด้วย Instagram หรือเข้าสู่ด้วย Facebook อ่าผมคลิกเข้าด้วย Facebook เออเขาก็จะเข้ามาเลยอันนี้เข้ามาในกรณีที่หน้าของเรา Facebook ของเราไม่ได้ออกจากระบบนะครับเรา Facebook เนี่ยเราเปิดตลอดเวลาใช่ไหมเพราะนั้นจะเข้าได้สองตัวนะครับ Instagram กับ Facebook อันนี้ผมเข้ามาเรียบร้อยละ นี่ผมสร้างสร้างแรงบันดาลใจไว้สองสองอัน ดูดีอ่า เห็นไหมเป็นภาพไม่ใช่ภาพธรรมดาเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย นะแล้วก็ตัวนี้ ก็ก็เป็นการสร้างนะอ่าโอเคนะครับ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วจะมีตัวที่เขียนพร้อมอยู่ข้างล่างนะหรือเราคลิกการสนทนาใหม่นะครับ กลับมาตัวนี้เนาะคลิกอันนี้เมื่อกี้ที่บันทึกไว้ประวัตินะครับการสนทนาใหม่ เราก็คลิกที่ตัวนี้การสร้างรูปภาพ นะครับพอคลิกข้างรูปภาพก็จะมีเขามีรูปภาพให้เยอะแยะเลยเนาะอ่า เดี๋ยวเราก็ไป Copy คัดลอก อ่า prompt อันแรกมาให้นะครับ ปึ๊บอ่า คัดลอกเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะสร้างได้ยังไง คัดลอก แล้วก็มาวางไว้นะครับ Ctrl V ก็ได้นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้หรือกด Enter ก็จะเดี๋ยวรอสักครู่ไม่นานด้วยนะครับไม่นานด้วย แล้วไม่ไม่ต้องมีเหรียญเลยนะตั้งแต่ทำมายังไม่มีเหรียญใช่ไหมน่าโอเคนะครับ ก็ขึ้นรูปมา เออ ทีนี้ถ้าเราบอกชาวเป็นชาวเอเชียหน่อย ก็จะได้นะครับอันนี้ก็จะออกเป็นฝรั่งก็ไม่เป็นไรเนาะ พอเราได้รูปภาพเขาจะให้มาสี่รูปนะถ้าเราต้องการ Copy นะครับแล้วก็คลิกตรงสามจุดแล้วก็ดาวน์โหลด คลิกสามจุดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไว้ทุกรูปเลยก็ได้นะครับเอาไปใช้ อ่าพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยจะมีตรงนี้อีกนะครับนี่ ที่ผมชอบ MetaAI ก็ตรงนี้แหละ คือสร้างภาพเคลื่อนไหวได้ในในตัวเดียวกันเลยนะครับเราก็คลิก ปึ๊บ อ่าเห็นไหม เห็นไหมครับ สร้างทั้งสี่รูปเลย สร้างทั้งสี่ภาพเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้อ่า นะครับอ่า ดาวน์โหลดเก็บไว้ ดาวน์โหลดเก็บไว้ ดาวน์โหลดเก็บไว้เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดมากนะ ทำในตัวเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องไป อะไรมากเลยอ่าเมื่อเราได้ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ออกจาก เราคลิกที่ชื่อแล้วออกจากระบบไป อ่าหรือเราหรือไม่เราก็ทำให้จนครบอ่ะนะเราจะเลือกหัวข้อไหนก็ได้นะครับ อ่าเปลี่ยนความท้าทายเป็นโอกาส อ่า หรือเอาตัวนี้ก็ได้เอาเอาอีกตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ เอาเราเอาหนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้า เดี๋ยวเราไปทำอีกรูปนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เลย นะคลิกการสนทนาใหม่นะครับ อ่าสร้างรูปภาพเนาะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ อ่าอีกพร้อมหนึ่ง ที่จริงถ้าเราบอกไทยสตีเดนเนาะ หรือเอเชียก็ได้นะครับเพื่อที่เขาจะได้ออกมาเป็นเป็นไทยๆหน่อยลองดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าก็ออกมาโอ้โหแต่นี่นะเราก็เอารูปนี้นะครับอ่า เห็นไหมเขาจะมีขั้นมีตอนเห็นไหมครับอ่าโอเค อันนี้ไทยอันนี้เป็นเป็นอะไรอินโดนีเซียไปนะนะอ่าไม่เป็นไรพอเราได้เสร็จแล้วเราก็อะไรสร้างภาพเคลื่อนไหวดูครับ ถ้าเรายังไม่ได้ภาพที่เราถูกใจเราก็สร้างใหม่ นะครับเราก็สร้างใหม่ นะครับ โอ้โหนะ อ่าอันนี้พอได้เนาะเราเอาสองรูป นะครับเอาสองภาพ อ่า เห็นไหมเราก็ได้ละเดี๋ยวเราก็คลิกตัวนี้ นะครับออกจากระบบอ่า พอเราออกจากระบบเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าตัวไหน เราก็จะไปเข้า Google นะ ตรงนี้ออกจากระบบแล้วใช่ไหมเราคลิกตรงนี้เนาะ เราก็ไปเข้า Botnoi นะครับ Botnoi Voice นะเชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปิดไปเข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบด้วย Google แล้วก็เลือก Gmail ที่เราต้องการ แล้วก็วางไป คลิกถัดไป อันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากคุณหนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นวิทยากรที่มากประสบการณ์มากความรู้ด้วยนะครับ ผมคลิกที่เพิ่มประโยคเนาะ ผมก็ต้องไปเอาอะไร เอา อันแรกนะครับเมื่อกี้เราทำอันแรก เป็นคำบรรยาย Copy แล้วก็ไปวางไว้ใน ตัวนี้ ผมว่าจะใช้เสียงผู้ชายเนาะ เสียงเสียงเสียงอลันลองลองเสียงอลันก็แล้วกันนะครับ ใช้เสียงนี้ เราก็คลิกที่สร้าง นะครับ แล้วลองเพลย์ดูก่อน
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
นะเห็นไหมตรงนี้เราสามารถที่จะมาอะไรแก้ไขได้เนาะ กุญแจคือสิ่งสำคัญสมมติเราจะให้เขาเว้นวรรคหน่อยเนาะ มันจะเร็วไปนะครับอนาคต หน่วงเวลาไว้ จะพัฒนาตนเองอ่าเราก็สร้างอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพลย์ดู
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
โอเคพอเราได้เสร็จเราก็ดาวน์โหลด เป็น เอ็ม พี สาม เนาะตกลง คลิกตกลงอีกทีอ่าเราก็ไปเอาอันไหนนะอันที่ห้าใช่ไหมครับที่เราทำไว้ อ่าแล้วก็ความบรรยาย Copy ก็ก็ไปวาง เพิ่มประโยค Ctrl V ไปอ่าแล้วก็ เป็นสักหน่อยนะครับ แต่มาจากความยาม อ่าแล้วก็คลิกสร้าง ลอง play ดู
ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มาจากความพยายาม และมุ่งมั่นที่เรามีในวันนี้
โอเค เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ ตกลง อ่า เสร็จแล้วเราก็คลิกออกจากระบบเนาะครับ ออกจากระบบ เราก็จะไปเข้า Google ก่อนนะ เราออกจากตัวนี้ก่อนเนาะนะครับ ออกจาก Google ให้หมดก่อน เราก็จะไปเข้าอะไร เว็บไซต์ Canva นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมตอนนี้นะครับ คลิกเข้าสู่ระบบ เลือก Gmail ที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็กรอกรหัสผ่าน คลิกถัดไป ดำเนินการต่อ ก็มาสู่หน้านี้นะครับ เราก็จะเลือกเอาแบบ Presentation ก็ได้เนาะ หรือจะเป็นแบบ Social Media ก็ได้นะครับ ผมสมมติผมเลือกเอาแบบ Presentation ก็แล้วกัน นะครับปึ๊บ สิบหกต่อเก้า เป็นแนวนอน เราก็ไปอะไร อัปโหลดนะครับ อัปโหลดวิดีโอของเรามา เออเราก็อัปโหลดเอารูปนึงเนาะ เอาสมมติเอารูปนี้นะครับ เราก็ลากมาทำเราทำแบบนี้เนาะ เพื่อให้เต็มจอนะ อ่า นะ ก็จะเต็มจอไม่ใช่เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ มา เราก็ไปอัปโหลดเสียงมาก่อน อัปโหลดเสียงนะครับ อันแรก อันแรกนะ การเรียนรู้ แล้วก็ลากมาวางไป ทีนี้เสียงมันจะยาวกว่าเนาะ สี่วิ อันนี้แค่นิดเดียว เราก็เอาอัปโหลดมาเพิ่มอีกก็ได้นะครับ รูปที่เราทำไว้ นะครับ วิดีโอที่เราทำไว้ เอาตัววิดีโอเนาะ นะครับ เราเพิ่มหน้า สังเกตเสียงนะครับ แล้วก็แบบว่า ถ้าแบบนี้ก็ได้แล้วเราคลิกขวา กำหนดวิดีโอเป็น background ก็ได้เห็นไหมครับ เพิ่มหน้านะเสียงมันยังมาถึงตรงนี้นะครับ เสียงสุดท้ายจะ เพราะนั้นก็ต้องเลยมาหน่อย เราก็บอกอัปโหลดอีกไฟล์หนึ่งก็ได้ เพราะเราเต็มไว้ต้องสี่รูปเนาะ นะครับ เราก็ เอามา วางไว้นะ นะครับใช้ได้สองแบบ เพราะฉะนั้นเราย่อไอ้วิดีโอตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะนั่นสั้นได้เนาะเดี๋ยวเราคลิกก่อนนะ คลิก <coughs> ตรงนี้กำหนดเวลาตรงนี้นะครับคลิกที่ระยะเวลาก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะ ย่อ เวลาให้มันพอดีกับนี่ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้สักหน่อยก็ได้ กำหนดเสียงให้มันอยู่ช่วงกลางๆหน่อยอ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับคลิกที่ระยะเวลานะเราก็สามารถเราไม่สามารถยืดวิดีโอได้แต่เราสามารถที่จะย่อวิดีโอได้เอาเพจดู
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
โอเคนะครับ พอเมื่อเราเราได้วิดีโอที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปเอาตัวนี้มา เอา หัวข้อ นะครับ หัวข้อนี้มา copy แล้วเราก็มาอะไรนะ มา คลิกที่ข้อความ เพิ่มหัวข้อเรื่องก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ Ctrl V ไป เราก็ไปใส่สีตัวอักษรให้เพื่อให้เห็นชัดเนาะ อ่า ที่ดีกว่า แล้วเราก็อาจจะไปใส่เอฟเฟกต์สักหน่อยนึงนะครับเพื่อให้เห็นเส้นขอบก็ข้อจะชัดยิ่งขึ้น นะเดี๋ยวเราลองพิมพ์พิมพ์
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
โอเคนะนี่ตรงข้อความนะครับข้อความมันหยุดเนาะ
การเรียนรู้คือกุญแจสำ
เดี๋ยวเราผมคลิกก่อนแสดงการกำหนดเวลาองค์ประกอบ นะข้อความจะอยู่ตรงนี้นะครับ คัดลอกก็ได้นะครับคัดลอกแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะ คลิกที่วางอ่าก็จะเพิ่มมาคลิกตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็วางอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับเพราะนั้นก็จะมีทั้งหมด
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
โอเคอ่าพอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเราตั้งชื่อใหม่ก็ได้หรือจะตั้งชื่อตรงนี้เดิมก็ได้นะครับแล้วเราก็แชร์ แล้วก็ดาวน์โหลด เป็นอะไรวิดีโอใช่ไหมครับอ่าแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด แล้วรอสักครู่ก็จะเสร็จครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกันนะ โอเคนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ขยายเต็มหน้าจอแล้วเพย์ดูนะครับ อืม
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
โอเค อ่า ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ คลิกสามขีดนี้ไปหน้าหลักนะครับ แล้วเราก็ออกจาก Canva เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไปดูอะไรที่เราโหลดไว้นะครับ เราผมดับเบิลคลิกเนาะ นี่ตัวนี้นะครับ
การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ ที่พาเราสู่ความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพราะทุกความรู้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต
น่าเป็นไงครับ โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองบ้างเนี่ยนะที่เป็นครูผู้สอนเนาะว่าเราจะมี action หรือมีการพัฒนาอย่างไรที่จะช่วยให้การเรียนการสอนนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะให้ผู้เรียน กลับมาเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าสำหรับตอนนี้ถ้าใครถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ